สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัลฟาตีฮะห์ แมเราะเลขที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ Nurmau-ตี Doloh ค่ะ เลขที่เก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ รุสนีดา แมเราะค่ะ เลขที่สิบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว ไลลา อาจหาญค่ะ เลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมัสนีตาสามโมค่ะ เลขที่สิบหกค่ะ
เลิกเรียนกันแล้วไปหาอะไรอร่อยไปทานกันไหม
แต่ว่าเรามีนัดทำงานทำรายงานกับมัสนีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย จริงด้วย งั้นเดี๋ยวเราโทรหามัสนีก่อนนะ
โอเคเลย
วันนี้เรามีนัดทำรายงานกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่ อ๋อ เพื่อนโทรมาพอดีเลย
ฮัลโหลมัสนี เย็นนี้เราจะทำรายงานกันที่ไหนดี
อ๋อ ที่สนามหญ้าหรือห้องสมุดดี
ไปทำห้องสมุดกันดีไหม เราจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตสะดวกไง
ก็ดีเหมือนกันนะ โอเค โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะ
งั้นเราไปที่ห้องสมุดกันเลยไหม มาถึงกันนานยังพวกเธอ
อ๋อ เพิ่งมาถึงเอง นั่งก่อนสิ
งั้นเรามาเริ่มทำรายงานกันเลยดีกว่า นั่งกันเลย
พวกเธอคิดมาหรือยังว่าจะทำรายงานเรื่องอะไรดี
อ๋อ เอาเรื่องพลเมืองดียุคดิจิตอลเพื่อนๆคิดว่ายังไง
อืม ก็โอเคนะ
อืมได้อยู่ได้อยู่
ก็ดีนะ ช่วงนี้สื่อเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีบทบาทมากมายในชีวิตของเรา ถ้าหากเราไม่รู้จักใช้อย่างปลอดภัย ก็จะเกิดผลมาตามทีหลังก็ได้
งั้นเดี๋ยวเรามารวมความคิดกันดีกว่าว่าพลเมืองดีดิจิตอลควรมีลักษณะอย่างไร
หนึ่ง พลเมืองดิจิทัลที่ดีต้องใช้สารสนเทศให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ผู้อื่น
สอง ป้องกันคอมพิวเตอร์จากไวรัสต่างๆ หรือผู้ไม่หวังดี
สาม ป้องกันข้อมูลส่วนตัวไม่เปิดเผยเลขบัตรประชาชนหรือที่อยู่
สี่ ไม่ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น
ห้า เคารพส่วนบุคคลมีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเองในโลกออนไลน์
หก ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนให้มีความเหมาะสม
เจ็ด มีความรู้เท่าทันสื่อไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ
แปด ควรจัดเวลามาอยู่กับครอบครัว
โอเค สาระมาเต็มมากเลยจ้า เนื้อหานี้เราสามารถนำมาใช้ในรายงานได้เลย
เดี๋ยวเราจัดการเรื่องเอกสารให้นะ
งั้นวันนำเสนอรายงานเดี๋ยวเราเป็นตัวแทนนำเสนอเองนะ
โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวกลับก่อนนะ แม่มารับกับโชลี่แล้ว
บ๊ายบาย เฮ้ย แกดูคนนั้นสิ เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เข้าไปถามกันไหม
ไปสิ ไปสิ
ไป
เป็นอะไรหรือเปล่า
เหมือนจะมีคนตามมา เขาน่าจะดูทางสตอรี่แน่ๆเลย
อืม เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันเร็วไปนะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพวกเราจะเป็นเพื่อนเอง
ขอบคุณนะ
ไป
ตามมา